ทำให้ชาวลาวหลายท่านถึงต่อต้านคนที่พูดภาษาไทยทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วยิ่งได้หลายภาษายิ่งได้เปรียบถ้าทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งแล้วจะเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
มีหลายคนถามกันเข้ามาเยอะเลย พี่ลีเป็นคนไทยหรือคนลาว พี่ลีเป็นอย่างคือบ่เว้าลาว ถ้าเว้าภาษาตัวเองจะมีคนดูเยอะกว่านี้ คนลาวเสือกเว้าไทย
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อให้มีอคติต่อกันแต่สร้างขึ้นมาเพื่อให้ทำความเข้าใจว่าทำไมคนลาวบางกลุ่มถึงคิดแบบนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง
ละโบยบินมีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง
สบายดีสวัสดีพี่น้องปองป่ายมดสุโคสุคนมาพบกับละโบยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่สองร้อยแปดสิบหกและใน อี พี นี้แอดมินจะมานำเสนอเกี่ยวกับประเด็นที่ชาวลาวบางกลุ่มต้องย้ำว่าบางกลุ่มเท่านั้นต่อต้านการพูดภาษาไทยรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามรับชมกันครับเราไปชมคลิปวิดีโอนี้อีกครั้งนะครับพี่ๆหลังจากนั้นเราค่อยมาสรุปกันอีกทีเราไปดูกันเลยครับ
มีหลายคนถามกันเข้ามาเยอะเลย พี่ลีเป็นคนไทยหรือคนลาว พี่ลีเป็นอย่างคือบ่เว้าลาว ถ้าเว้าภาษาตัวเองจะมีคนดูเยอะกว่านี้ คนลาวเสือกเว้าไทย พี่ลีนะเป็นคนลาวนะ และที่พี่ลีพูดไทยนะก็เพราะว่าพี่ลีนะอยากให้คนไทยเข้าใจในภาษาที่พี่ลีพูดด้วย ถ้าพี่ลีเว้าลาวนะคนไทยเขางงนะบางคนนะแล้วถ้าพี่ลีพูดไทย คนลาวก็เข้าใจ คนไทยก็เข้าใจ แล้วคนไทยที่ดูพี่ลีอยู่ตอนนี้นะมีอยู่ที่ไหนบ้าง คอมเมนต์บอกพี่ลีด้วยนะ คนลาวล่ะอยู่ที่ไหนบ้าง ก็ฝากทักพี่ลีด้วยนะ น้องลีก็จะตอบทุกเม้นต์อ่านทุกเม้นต์เลย ขอบคุณครับ
ในโซเชียลมีเดียคนรู้จักน้องเขาในนามพีลีแต่เขามีชื่อจริงว่าสุลีแอดเองก็เป็น เอฟ ซี น้องเขามานานแล้วเป็นตั้งแต่น้องเขาเริ่มทำคอนเทนต์แนวนี้เพราะเมื่อก่อนน้องเขา cast เกมเผอิญเราก็ไม่ใช่สายนี้เลยไม่ได้รู้จักน้องแต่พอน้องเขามาทำคอนเทนต์แนวตลกและกินก็ชอบมากเพราะเห็นว่าน้องมีเอกลักษณ์และอาจจะไปได้ไกลบางคนอาจจะมองว่าน้องเขาบ้าเพราะพูดไทยผสมลาวบางครั้งก็แหกปากบ้างบางทีก็ตีลังกาบ้างแต่แอดมองว่ามันคือ character ของน้องเขาหรือตัวตนของน้องที่ทำให้คนจำน้องได้นักคอนเทนต์หลายๆท่านไปต่อไม่ได้เพราะขาดในส่วนนี้หาตัวตนตัวเองไม่เจอสุดท้ายก็ต้องลงเอยโดยคำว่าเลิกทำดีกว่าและแล้วสิ่งที่แอดได้คาดไว้ก็เป็นไปตามที่คิดนะครับเพราะในเวลาต่อมามีนักธุรกิจหนุ่มคนหนึ่งติดต่อให้น้องลีให้ไปเป็นพรีเซนเตอร์ตั้งแต่นั้นมาชีวิตน้องเขาก็เริ่มดีขึ้นมีรายรับจากโฆษณาสินค้า ได้จากการขายสินค้าและได้จากเพจ Facebook อีกต่างหากนะครับ และที่น้องลีบอกว่าที่พูดไทยก็เพราะมี เอฟ ซี ทั้งลาวและไทย ถ้าพูดลาวเพียงอย่างเดียวก็มีแค่ เอฟ ซี ในสปปลาวเท่านั้น ประเทศลาวเรานะครับ มีกันไม่กี่ล้าน ต้องทำความเข้าใจอีกนะว่าสร้างตัวตนในออนไลน์ ยิ่งฐาน เอฟ ซี เยอะยิ่งไปได้ไกล อีกอย่างจะอยู่รอดในทุกๆอย่างที่เราทำมันต้องมีรายได้เลี้ยงชีพเราได้ ถ้าชอบในสิ่งที่เราทำเพียงอย่างเดียว และทำให้ถูกใจคนรอบข้างนะครับ แต่เราไม่มีอันจะกินจะไปได้สักกี่น้ำนะครับ ขอถามหน่อย แอดเองในนามคนในวงการเดียวกันขอชื่นชมน้องลีจากใจและรอดูนะครับความสำเร็จของน้อง อย่าเปลี่ยนตัวเอง เพราะมีคนไม่กี่คนเขาต่อต้าน เพราะมีคนนับแสนชอบในตัวตนของน้องนะครับ ขอฝากข้อความนี้ไปหาน้องลีนะครับ เอาละพี่ๆเรามาทำความเข้าใจกับกลุ่มคนบางกลุ่มที่ชอบต่อต้านคนที่พูดภาษาไทย แอดเองก็โดนมาแล้ว แต่แอดเลือกที่จะเงียบดีกว่า เพราะคนที่ตามแอดกว่า เก้าสิบสองส่วนร้อยเป็นชาวไทย ขอให้พี่ๆเข้าใจนะว่าไม่ใช่คนลาวทั้งประเทศที่ต่อต้านไม่ให้พูดภาษาไทย แต่มันมีบางกลุ่มเล็กๆ เท่านั้น โดยเฉพาะคนรุ่นเก่าที่ถูกปลูกฝังให้เป็นแบบนั้นนะครับ ต้องย้ำว่าคนรุ่นเก่าบางคนนะครับ เพราะบางคนก็เข้าใจและดีใจด้วยซ้ำที่ลูกหลานได้หลายภาษา การปลูกฝังผิดๆแบบนั้น ไม่ใช่แค่เรื่องของภาษา แต่ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่คนรุ่นเก่าปลูกฝังนะครับ ให้ลูกหลานนั่นคือโตมาเรียนสูงๆนะลูกจะได้เป็นเจ้าคนนายคนมีเงินเดือนมั่นคงทำงานเป็นข้าราชการ แต่คนรุ่นใหม่ส่วนใหญ่ต้องย้ำว่าคนส่วนใหญ่เพราะอาจจะมีบางคนที่ยังหัวโบราณอยู่ คนรุ่นใหม่มีการต่อต้านแนวความคิดดั้งเดิมเหล่านั้น เพราะปัจจุบันนี้นะครับวัยรุ่นตัดพ้อกับแนวความคิดดั้งเดิมเหล่านั้น และหันมาทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำแสวงหาโอกาสให้กับตัวเอง เรียนภาษาที่ตัวเองอยากจะเรียนและทำให้ตัวเองก้าวหน้า หนึ่งในภาษาเหล่านั้นคือภาษาไทย เพราะอะไรถึงเรียนล่ะหนึ่งเลยนะครับ มีโอกาสในการพัฒนาตัวเองหลายกว่าคนอื่น พูดตรงๆ สื่อบ้านเรายังแคบมากและจำกัดมากนะครับ ต้องอาศัยสื่อเพื่อนบ้านในการเรียนรู้และหาข้อมูล สอง ถ้าสร้างตัวตนทางออนไลน์ก็ไปได้เร็วกว่าคนที่ทำเป็นภาษาลาวเพียงภาษาเดียว สาม ต้องการไปเรียนต่อไทยก็ไม่จำเป็นต้องไปเตรียมภาษาเหมือนคนอื่นนะครับ เพราะคนที่พูดได้อย่างเดียวเวลาไปเรียนไทยต้องเตรียมภาษาเขียนด้วย ตามประสบการณ์ที่พี่ๆหรือว่ารุ่นพี่เล่าให้ฟังนะครับ สี่ สามารถสร้างมิตรภาพกับชาวไทยได้สบาย ไม่ว่าจะเป็นการสร้าง connection ทางธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าถามว่าทำไมคนรุ่นเก่าหรือบางกลุ่มถึงต่อต้าน ตรงๆเลยนะครับพี่ๆก็อาจจะรู้แล้วว่าในอดีตเคยมีการแย่งชิงดินแดนกัน บางคนก็ยังอยู่ณจุดนั้นไม่ไปไหนนะครับ แต่บางคนก็คิดได้แล้วว่าเรื่องราวแย่ๆในอดีตเก็บไว้เป็นบทเรียนดีกว่า เพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกในอนาคต และเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จากคนที่เขา มีโอกาสกว่าเก่งกว่า เพื่อที่จะผลักดันตัวเองให้ไปได้ไกลกว่าเดิมนะครับดังนั้นแอดจะไม่ตัดสินว่าคนที่คิดแบบนั้นผิดหรือถูกนะครับเพราะแต่ละคนเกิดมาคนละแบบเรียนรู้แตกต่างกันที่สำคัญถูกเลี้ยงดูแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดแต่แอดอยากจะฝากให้คนรุ่นใหม่ว่าทำไปเถอะภาษาไทยก็พูดไปเถอะถ้าทำไปแล้วตัวเองไม่เดือดร้อนคนอื่นไม่เดือดร้อนเรื่องการเรียนภาษาก็เช่นกันเรียนไปเลยยิ่งได้หลายภาษายิ่งได้เปรียบคนอื่นได้สามภาษาเหมือนมีโลกสามใบแอดคิดแบบนั้นนะครับเพราะเราได้เรียนรู้หรือรับรู้กว้างกว่าคนที่ได้เพียงภาษาเดียวพี่ๆชาวไทยก็เช่นกันนะครับอยากให้รู้ว่าคนแบบนี้มีอยู่ทุกชาติไปแต่คนที่มีมุมมองดีหรือทัศนะดีต่อชาวไทยก็เยอะนะครับขอให้โฟกัสไปยังคนหมู่มากจะดีกว่านะครับความเกลียดชังไม่ได้ทำให้โลกเราน่าอยู่รักกันไว้ดีกว่ารักกันดีมีกำไรนะครับพี่ๆแต่ว่าถึงเราจะเป็นอะไรจะอยู่ที่ไหนขอให้รู้ว่าเราคือใครอย่าเป็นคนลืมตัววัวลืมตีนนะครับไม่ใช่ว่าพูดภาษาไทยได้แล้วกลับบ้านก็จะพูดภาษาไทยกับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวก็จะมีคนหาว่าลืมกำพืชตัวเองนะครับอันนี้ไม่สนับสนุนนะครับต่อไปนี้นะครับแอดจะพาไปดูมุมมองของชาวลาวว่าพวกเขาจะมีมุมมองกันอย่างไรเรามาเริ่มจากมุมมองแรกจากชาวลาวคนนี้เขาให้มุมมองว่าใช่แล้วลีพูดไทยก็เข้าใจนอกจากว่าคนเหล่านั้นไม่ได้รับการศึกษาใครจะพูดอย่างไรก็ช่างเขาขอให้เราสู้ต่อไปให้ถึงจุดหมายก็พอนะครับเรามาตามด้วยมุมมองที่สองจากชาวลาวคนนี้นะครับขอให้มุมมองว่าร้อยคนชอบก็มีร้อยคนเกลียดอยากทำอะไรก็ทำไปตราบใดที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นคนที่ว่าให้เป็นคนที่ขี้อิจฉาตั้งหากนะครับเรามาตามด้วยมุมมองที่สามจากชาวลาวคนนี้ขอให้มุมมองว่าไม่ว่าจะภาษาไหนก็เข้าใจหมดไม่ต้องคิดเยอะขอให้สู้ต่อไปนะครับเรามาตามด้วยมุมมองที่สี่จากชาวลาวคนนี้ขอให้มุมมองว่าหลายคนหลายความคิดชอบต่างกันไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่านที่จริงแล้วเป็นสิทธิ์ของน้องเขาที่จะพูดเขาถามเขาได้เงินส่วนเรื่องการพูดภาษาลาวคนไทยก็เข้าใจได้เพราะภาษาคล้ายกันและเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับดังนั้นชาวไทยส่วนใหญ่ก็เข้าใจแต่ก็อาจจะมีส่วนน้อยที่ไม่เข้าใจแต่น้องเขามี เอฟ ซี ชาวไทยก็เพราะพูดภาษาไทยนี่แหละสู้ๆนะน้องน้องเก่งอยู่แล้วอย่าแคร์คำคนเหล่านั้นหรอกนะครับเรามาตามด้วยมุมมองที่ห้าจากชาวลาวคนนี้เขาให้มุมมองว่าใครจะหัวโบราณพูดแค่ภาษาตัวเองก็พูดภาษาไทยบ้างใครจะจมอยู่กับภาษาตนเองเพียงภาษาเดียวคนเราอยากรู้อยากพูดอยากไปอยากมาสู้ๆนะพี่ลีเรามาตามด้วยมุมมองที่หกจากชาวลาวคนนี้เขาให้มุมมองว่าสู้ชีวิตจากที่ไม่มีอะไรจนสามารถเลี้ยงครอบครัวได้ถือว่าเก่งมากอายุอย่างน้อยอย่างไปได้ไกลขนาดนี้เก่งมากนะลีเรามาตามด้วยมุมมองที่เจ็ดจากชาวลาวคนนี้ขอให้มุมมองว่าพูดภาษาอะไรก็ได้ขอแค่ให้ลูกเป็นคนดีของสังคมก็พอชอบคำคำนี้มากนะครับผมเรามาท้ายด้วยมุมมองสุดท้ายมุมมองที่แปดจากชาวลาวคนนี้ขอให้มุมมองว่าไม่สนคำใครมันคือวิธีที่ทำให้เราหาเงินและเติบโตจัดไปเลยน้องพี่จะชื่นชมน้องเองสู้ๆนะนะครับนั่นก็เป็นมุมมองของชาวลาวที่ support น้องหลีนะครับแอดถึงพูดไงว่า คนที่ชอบที่มีมุมมองทัศนคติดีต่อภาษาไทยก็เยอะนะครับ มันขึ้นกับตัวเราเองว่าจะโฟกัสจุดไหนดีนะครับ นั่นก็เป็นมุมมองของพี่น้องชาวลาวนะครับ ส่วนพี่น้องทางบ้านถ้ามีมุมมองที่แตกต่าง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับขออวยพรให้พี่น้องๆจงมีสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทอง และใน อี พี นี้ก่อนจากกันขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีและเจอกันใหม่ อี พี หน้า และอย่าลืมกดติดตามช่องลาวโบยบินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ